เพชรทนงอรับบทป๋าดันอาสาปั้น วันเดอร์เกิร์ล-ซุปเปอร์เกิร์ล สู่ตัวท็อประดับโลก เพชรทนงเพชรเฟอร์กัส ขอสวมบทป๋าดันช่วยหนุนคู่พี่น้องนัทวันเดอร์เกิร์ลและซุปเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์มวยไทย เพื่อก้าวขึ้นมาประกาศศักดาความยิ่งใหญ่บนสังเวียนระดับโลกให้ได้ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องแห่งศึกวันที่ทำผลงานได้น่าจับตามองสำหรับทายาทอดีตนักมวยไทยชื่อดังอย่างจรูนศักดิ์ สวรพินโดยวันเดอร์เกิร์ลโชว์ฟอร์มเฉียบในไฟต์แรกกับกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยการเผด็จเซบาบาโนไปอย่างง่ายดายขณะที่ซุปเปอร์เกิร์ลยังรักษาสถิติไร้พ่ายจากการขึ้นชกสองไฟต์ที่ผ่านมา และหลังจากที่ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ในสังกัดมารอกฟอร์สก็ยังคงได้รับการดูแลอย่างดีจากทีมงานมืออาชีพโดยเฉพาะการได้เพชรทนงกำปั้นรุ่นพี่ร่วมศึกวันช่วยเข้ามาดูแลและจัดโปรแกรมการฝึกซ้อมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยส่วนตัวผมรู้จักกับผู้บริหารของค่ายมารอกอยู่แล้วครับก็มีคุยกันว่าให้ช่วยเข้ามาจัดโปรแกรมดูแลนักกีฬาทั้งหมดโดยเฉพาะนักกีฬาในสังกัดของวันที่จะถูกแยกออกมาซ้อมเป็นพิเศษครับ ส่วนของนัทและแอนนาผมได้ดึงเทรนเนอร์เกเข้ามาช่วยด้วยครับเพราะที่ผ่านมาทั้งสองคนยังขาดในเรื่องของความฟิตและความแข็งแรงของร่างกายนอกจากนี้ผมยังจัดโปรแกรมทดสอบสภาพร่างกายอยู่ตลอดเพื่อจะได้เห็นว่าพวกเขาขาดตรงไหนก็จะเร่งแก้ไขในจุดนั้นให้เร็วที่สุดครับ นอกจากนี้เพชรทนงยังเชื่อมั่นอีกว่าหากนักสู้สาวอนาคตไกลทั้งสองรายได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ก็จะสามารถประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ได้นั่นการครองแชมป์โลกวันในอนาคต ต้องชื่นชมในความมุ่งมั่นของทั้งนัทและแอนนาครับที่ตั้งใจซ้อมเป็นอย่างดีผมคิดว่าทั้งสองคนสามารถพัฒนาได้อีกมากครับตอนนี้เราพยายามเสริมความแข็งแรงของร่างกายให้ดีเพื่อให้พร้อมสำหรับการก้าวขึ้นไปเป็นนักกีฬาระดับท็อปในอนาคตครับ ทั้งนี้แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารและโปรแกรมการแข่งขันไฟต์ต่อไปของวันเดอร์เกิร์ลและซุปเปอร์เกิร์ลได้ที่ Facebook One Championship Thailand และเว็บไซต์ วัน ดอท คอม สแลช ที เอช